แท็กซี่หนึ่งมขสี่หกสี่ครับปาดหน้าผมแล้วชักปืนมาโชว์ด้วยครับ เนี่ยครับชักปืนมาโชว์ด้วยครับ เนี่ยครับมีปืนมาโชว์ด้วยครับนะครับในมือครับ ชักปืนมาโชว์ด้วยครับแท็กซี่ครับ เนี่ยครับดูขับรถปาดไปปาดมานะครับ เอาปืนมาโชว์ด้วยครับ
อยากจะให้ช่วยกันดูว่าเป็นไปตามที่คนขับรถเมล์เนี่ย
แท็กซี่หนึ่งมขสี่หกสี่ครับปาดหน้าผมแล้วชักปืนมาโชว์ด้วยครับ
พูดหรือเปล่า
ค่ะ
ว่าแท็กซี่ทะเบียนคันนี้มขสี่หกจุดๆเนี่ย
อ่า
เนี่ยครับชักปืนมาโชว์ด้วยครับ
นะฮะ ปาดหน้าแล้วชักปืนมาโชว์อาจจะต้องรอดูจังหวะนี้ไปพร้อมๆกัน
เนี่ยครับมีปืนมาโชว์
อืม
นี่ดูดีๆมันค่อนข้างมืดนะ
ด้วยครับ นะครับในมือ
มีไหม
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ครับ
โอ้ มันก็มองลำบาก
แม่ มองลำบากนะ
ชักปืนมาโชว์ด้วยครับ
ใช่
มันมืดนะแต่ในมุมของคนขับรถเมล์
แท็กซี่ครับ เนี่ยครับดูขับรถปาดไป
ค่ะ
เขาอยู่ใกล้
ปาดมานะครับ
เขาคงเห็นล่ะ
เขาคงเห็นอะไรบางอย่างที่เป็นวัตถุแปลกปลอม
เออ ค่ะ
แล้วเขาคิดว่าเป็นปืนเขาก็เลยบอกว่าแท็กซี่คันนี้เอาปืนมาโชว์เขา
อยากดังเดี๋ยวจัดให้ครับ
อืม
เอาโทรศัพท์มือถือถ่ายไว้ได้นะครับ ทะเลาะกับแท็กซี่เขียวเหลืองคันนี้แหละครับเนี่ยฮะแล้วก็มีการหยิบปืนเลยถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน
แท็กซี่หนึ่งมขครับสี่หกสี่เอาปืนมาโชว์ด้วยครับ
คลิปนี้เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ return part หก
ค่ะ
เอามาลงไว้ แล้วก็ข้อความมาฮะว่านี่รถแท็กซี่หรือรถอะไรเนี่ย
แท็กซี่หนึ่งมขสี่หกสี่ ปาดหน้า
อืม
แท็กซี่นักเลงครับมขจุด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 กทมเขียวเหลือง
ผมแล้วชักปืนมาโชว์ด้วยครับ
พกปืนออกมาขู่นะครับ
เนี่ยครับชักปืนมาโชว์ด้วยครับ
คือเราพยายามจะดูจากคลิปแบบคุณผู้ชมเหมือนตอนต้นที่เราชวนกันดู
เนี่ยครับมีปืนมาโชว์ด้วยครับ
มันไม่ค่อยชัดนะ
นะครับในมือครับ
เออ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย มีการ
แต่มือมือเขาวางบนตักอะแต่เรามองไม่เห็นปืนไง
แล้วก็
ชักปืนมาโชว์ด้วย
ใช่ไหมคะ
เหมือน
ครับ
เออ
กับชะโงกหน้า
แท็กซี่ครับ
มานิดนึง
มานิดนึงมาตามเสียง
อ่า
ดูขับรถปาดไป
ของคนรถเมล์
ค่ะ
ปาดมานะครับ
นี่แหละฮะ เพื่อความเป็นธรรมกับคนขับก็คงต้องเบอร์ทะเบียนเอาไว้ก่อน
อืม
นะฮะเราไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงพี่รถเมล์ตาฝาดหรือไม่
อยากดังเดี๋ยวจัดให้ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นถ้ามันเป็นจริงเนี่ย อันตรายมากครับ
ใช
แท็กซี่ห่นึ่งมขครับสี่หกสี่
เกิดคุมอารมณ์ไม่อยู่โปงปางโปงปางขึ้นมาแล้วบนรถเมล์ก็มีผู้โดยสารอยู่ด้วยเนี่ยนะครับระบุพิกัดว่าอยู่แถวๆหน้าห้างสรรพสินค้าย่านถนนศรีนครินทร์
เอาปืนมาโชว์ด้วยครับ แท็กซี่หนึ่งมขสี่หกสี่ครับปาดหน้าผมแล้วชักปืนมาโชว์ด้วยครับ
แน่นอนครับชาวเน็ตเขาก็ช่วยกันดู บางคนบอกเขาเหมือนเห็นนะ
อ่า
ชักปืนมาโชว์ด้วยครับแท็กซี่ครับ
แต่มันเป็นพวกบีบีกัน มีคนสังเกตเหมือนกันครับแท็กซี่คันนี้
เนี่ยครับดูขับรถปาดไปปาดมานะครับ
ทำไมติดฟิล์มกันแดดดำมืดเลย
อืม
ดูแล้วนี่น่าจะเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณ
ผิดกฎหมายใช่ไหมคะ
เออเขาต้องบังคับแบบนี้อันนี้ผิดระเบียบขนส่งนะครับ
อ๋อผิดระเบียบ
อ่า
อยากดังเดี๋ยวจัดให้ครับ
อ๋อ เออ พอเราเห็นเรื่องคลิปแบบนี้แท็กซี่กับรถเมล์คุณผู้ชมเรื่องบนท้องถนนยังไม่จบค่ะ
แท็กซี่หนึ่งมขครับสี่หกสี่ ปืนมาโชว์ด้วยครับ
พาไปดูอีกคลิปหนึ่ง คลิปนี้รถเก๋งกับไรเดอร์ แม่โดนขับชนกระจกนิดหน่อย แล้วก็ไม่ขอโทษ แถมยังเถียงกันอีก คุณผู้ชมดูคลิปนี้ค่ะ
สโมสรก็ซื้อใจด้วยการต่อสัญญา
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเจ็บเกมกับเอซีมิลาน
คือตอนแรกเขากะดันเลยใช่ไหม
ดันขึ้นมาเป็นเบอร์สี่เลย
backup เลยอ่า
อ่าแต่ว่าเจ็บไปก่อน ฮะ
โอ้ไม่มีขอโทษเลยพี่
ฝั่งของบาร์ซ่านี่ก็กลับมาเหมือนกัน
แต่ว่ากลับมาแป๊บเดียวก็เจ็บ
เอาพี่เกี่ยวกับจกผม
นะ
ทำไมอ่ะโดนตบ
หลบอะไรพี่ผมอยู่ในเลน เอ้าพี่ดูกล้องไหมไปโรงพักไหมพี่ ไปโรงพักดีกว่าปะ ไม่พี่ถ้าพี่ขอโทษหน่อยไม่อะไรเลย ผมจะเหยียบผมจะเห็นไหมพี่มาเนี่ย
ก็ขาดสะสมตั้งแต่
ผมอยู่เนี่ยพี่ดูผม ผมวิ่งได้ปะล่ะ ผมไม่เห็นนะว่าพี่มาถ้าพี่บอกเออโดนแล้วพี่ขอโทษผมจะไม่อะไรเลยนะ
ถ้าผมโดนกระเป๋าไว้สะกิดเป็นอะไรหรือเปล่า
ก็ขอโทษไม่ได้เหรอพี่
หรือเปล่าล่ะ
ไปโรงพักป่ะพี่
โรงพักอะไรพี่เป็นอะไรหรือเปล่ากับผมหรือเปล่า
โอ้โห ไม่มีมารยาทเลยพี่
โอ้
อืมเป็นไงคะ
โห เจอบ่อยเรื่องแบบนี้
ใช่ไหม
แต่จริงๆนะขอโทษคำเดียวผมว่าจบ
จบ
ได้ยินเสียงกึกไหมเมื่อกี้
ได้ยินเหมือนชนอะ
นะ ไม่รู้แหละจะกระเป๋าชน
หรือ
โอ้ไม่มีขอโทษเลยพี่
จะกล่องใส่อาหารชน
ค่ะ
หรือแฮนด์รถมาชนจริงๆมันก็คือชนทั้ง
อืม
เกี่ยวกับจก
นั้น
ถูกต้องบางคนเนี่ยเจอคนดีมีมารยาทเขาจะขอโทษขอโพยกัน
ผม หลบอะไรพี่ผมอยู่ในเลน
ใช่ครับ
ถูกไหมแค่นี้ก็จบ
อืม
เอ้าพี่ดูกล้องไหม
คลิปนี้นะคะเพจเฮียขับรถค่ะเอามาเผยแพร่ไว้โดยเจ้าของกล้องหน้ารถเนี่ยเขาอยู่ในเลนปกติของเขาไรเดอร์หนุ่มขี่มาด้านขวาก็ได้ยินเสียงตุ๊บเมื่อสักครู่นี้เหมือนชนอะ
ไปโรงพักไหมพี่
ซึ่งเจ้าตัวก็อ้างว่ามันเป็นกระเป๋าเกี่ยวพี่
โอ้ไม่มีขอโทษเลยพี่
อืม
เออไม่ได้ชนแค่กระเป๋าเกี่ยว
เอ้าพี่เกี่ยวกับจกผม
แต่ก็ไม่ได้ว่าจะชนหรือแค่เกี่ยวคือเรื่องแบบนี้พูดง่ายๆคือคำขอโทษไงคะ
หลบอะไรพี่ผมอยู่ในเลน
ถูกต้องฮะ
นะยกมือไหว้ก็ยังดีหรือจอดถามเป็น
คือถ้ามันไม่ได้ทำให้
เออ
กระจกคนหักหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาไม่เอาอะไรหรอก
ใช่ เป็นอะไรมากไหมพี่อะไรอย่างนี้มันดูรู้สึกดีกว่าไหม
รถใครใครก็รักคิดอย่าง
โอ้ไม่มี
ถูกต้อง
นี้แล้วกันสำหรับคุณพี่ไรเดอร์
ขอโทษเลยพี่
ค่ะ
นะฮะจริงๆแล้วคุณผู้ชมครับ
เอ้าพี่
ชาวเน็ตก็คอมเมนต์กันเยอะแต่หลายคนเข้าใจนะว่าไรเดอร์ดีๆหรือว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์ดีๆ
เอ้า ไปโรงพักไหมพี่ ไปโรงพักดีกว่าปะ
ค่ะ
มีอยู่เยอะ
โอ
นะครับ
้
ไม่พี่
นี่นะฮะแต่คนเนี้ยอาจจะแบบเออแย่ไปชนเขารู้ตัวด้วยนะ
ถ้าพี่ขอโทษหน่อยไม่อะไรเลย ผมจะเหยียบผมจะเห็นไหมพี่มาเนี่ย
คือไม่รู้เขาบอกกระเป๋าชนใช่ไหม
ใช่กระเป๋ากระแทกรถ
ต่อให้เรารู้ว่ากระเป๋าชนเราก็ต้องขอโทษ
ผมอยู่เนี่ยพี่ดู ผม
ขอโทษครับ
อ่า
เออ
ผมไม่เห็นนะว่าพี่มาถ้าพี่บอกเออ
แบบนี้นะครับ คือหลายคนก็เลยแนะนำอย่างนี้ฮะถ้าเกิดความเสียหายพวกกระจกหูช้างมันเป็นรอยต้องทำสีเนี่ยก็เอาคลิปนี้ให้ให้ประกันรถดูคืออย่างน้อยก็มีคู่กรณีไง
อืม ใช่
ใช่ไหมไม่ต้องไปเสียค่าแอคส่งแอคเซสอะไรแบบเนี้ย
โอ้ อืม
เออเออ ใจเย็นๆฮะบนท้องถนน
ค่ะ
คู่ปัญหาโลกของเราทุกวันนี้มันก็เยอะอยู่แล้ว
จริง
ใช่ไหม
มาเจอปัญหาแบบนี้อีกปวดหัว
ปวดหัวเลยอย่าสร้างปัญหาให้ตัวเองอย่างเงี้ยใช่ไหมคุณก็
ใช่ค่ะ
เนี่ยไม่สบายใจหรอกกลับไป
โอ้ไม่มีขอโทษเลย
ขับรถต้องมีมารยาท
<laughs> หรือหรือไม่แคร์
<laughs> บางคน
หรือไม่แคร์ฉัน
บางคนไม่สนโลกไง
ไม่สนโลกใช่ไหมใ
เกี่ยวกับจก
เออ
ครจะเดือดร้อนช่างมันเนี่ย
ใช่
หลบอะไรพี่ผมอยู่ในเลน
ดังนั้นเหมาะแล้วค่ะเฮียขับรถคลิปแบบนี้มาอยู่ในเพจนี้แหละ
ฮะ
นะ